ตกวิจารนำกิเลสในตัวท่าน ที่อยู่ภายใน นำออกมาเพราะนั้นผู้เดินมรรค กับผู้มีความเพียรมีหน้าที่ดับ ผัสสะทั้งระบบด้วยมรรควิธีเสียงธรรม นะครับเพราะนั้นวิตกวิจารเป็นอนุสาสนีปฏิหาร นะครับที่นำพา สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมทั้งหลายที่เก็บไว้อยู่ข้างใน มโนสัญเจตนาหาร นะออกมา เมื่อออกมาสู่ภายนอกท่านก็ดับ ดับแล้วข้างในก็จะหมดไปหมดไปหมดไป ก็ค่อยเบาบางไปจนกระทั่งท่านถึงการบรรลุธรรมได้ ครับเชิญต่อได้ครับ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะก็ พอ วิตกวิจารปรากฏขึ้นเยอะๆๆขึ้นก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมค่ะ ก็ในจังหวะนี้ก็จะยังมีความเพลินอยู่ค่ะแต่พอเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเข้มแข็งขึ้นต่อเนื่องขึ้นค่ะ วิตกวิจารเขาก็จะเริ่มเบาลงเบาลงเบาลงสงบลงไปแล้วฌานฤาษีเขาก็แทรกขึ้นมาทันทีค่ะ ก็จะเป็นมารจิตของฌานฤาษีค่ะขึ้นมาทันที ทำให้มีอาการ เสียดแทงขึ้นมา ตามฝ่าเท้า อย่างเงี้ยค่ะ จิ้มเหมือนเข็มเข็มจิ้มจิ้มเจ็บเจ็บเจ็บแบบเสียดเสียดแทงแทงที่ตามร่างกายค่ะก็จะเป็นองค์ ปิติแบบฌานฤาษีค่ะ ข้าพเจ้าก็ พอถึงตรงนี้ข้าพเจ้าก็ทราบว่านี่เขาถึงฌานฤาษีแล้วก็เจริญมรรควิธี สี่องค์ธรรมต่อเนื่องอย่างเดียวค่ะ แล้วอาการที่ปรากฏเกิดขึ้นเขาก็ดับไปค่ะอาการฌานฤาษีเขาก็ดับไป ข้าพเจ้าก็ มีสัมผัสได้ถึงความสงบสุขขึ้นมาค่ะ ที่ร่างกายเขา ไม่มีอาการตรงนั้นแล้วเขาก็จะเป็นความสุขขึ้นมานิดเดียวค่ะและหลังจากนั้นเขาก็ เจ้าค่ะ ก็เข้าสู่เวทนาสามเจ้าค่ะ ก็มี สุขเวทนาก็มีนิดเดียวค่ะทุกเวทนาก็ไม่เยอะนิดเดียวเหมือนกันค่ะก็คือเขาไหลไปเร็วมากๆค่ะแล้วทีนี้ข้าพเจ้าก็จะอยู่ที่ อทุกขมสุขเวทนาค่ะ แล้วข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีเสียงธรรมต่อเนื่องค่ะ วิตกวิจารเขาก็ยังมีเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะคือมีแค่ช่วงนั้นนะคะที่จะเกิดฌานฤาษีแล้วเขาดับไปแค่นั้นนะคะแล้วก็วิตกวิจารเขาก็จะกลับเข้ามาอีกต่อเนื่องต่อเนื่อง
เพราะนั้นอย่าไปคิดว่าเขาจะหมดไป นะครับอันนี้เป็นความเข้าใจผิด เพราะฉะนั้น องค์ของฌานฤาษีองค์ของนิวรณ์ห้าองค์ของสุข จะต้องมีควบคู่กันไปกับองค์วิตกวิจารไม่งั้นองค์วิตกวิจารก็ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเขาต้องมีเมื่อมีปุ๊บองค์วิตกวิจารก็นำพามาให้ เพราะฉะนั้นก็จะ ผู้เดินมาก็ดับไปดับไปดับไปนะครับพอดับไปเดี๋ยวเขาก็มาอีกดับไปเดี๋ยวเขาก็มาอีกก็ไม่เป็นไรก็ดับอยู่อย่างนี้แหละจนกว่าเขาจะหมด หมดในที่นี้หมายความว่าในสมาธิแต่ละสมาธิก็คือเขาหมดโดยสภาวะที่ผมตัดไปดับโดยไม่มีเหลือตรงนั้นก็คือจะดับไปในสมาธิองค์นั้นเช่นสมาธิขององค์ปฐมฌาน พอดับไปปุ๊บเขาก็จะเข้าสู่ทุติยฌานแล้วก็ดับไปปุ๊บเขาก็เข้าสู่ตติยฌานถ้าเขาไม่ดับจะไปต่อยังไง เห็นไหม เขาต้องดับ ถ้าเขาไม่ดับท่านก็ไปชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองสามสี่ไม่ได้ ก็เพราะเขาต้องดับ ถ้าดับปุ๊บท่านก็สร้างกำลังใหม่พอสร้างกำลังใหม่ปุ๊บก็ไปดับกันอีกสู้กันอีกแล้วเขาก็ดับดับปุ๊บท่านก็ชนะชนะท่านก็ไปเข้าฌานต่อ ฌานที่สามชนะปุ๊บก็ไปเข้าฌานที่สี่ในระหว่างวันก็จึงต้องให้เขาดับเป็นลำดับในวันนี้ ในเวลานี้1 ชั่วโมงนี้ดับชั่วโมงที่สองก็ต้องขึ้นมาอีก ชั่วโมงที่สองดับชั่วโมงที่สามก็ต้องขึ้นมาอีก ใช่ไหมเขาจะต่อเนื่องก็พงก็แต่ละเกิดดับเกิดดับทั้งกลางคืนและกลางวัน จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ใช่ไหมเขาจะต้องเกิดดับเกิดดับเกิดดับท่านดับไปหนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงหรือ10 นาทีเขาก็มาอีก มาเพื่ออะไรเพื่อชำระจิตภายในให้ท่านสะอาดให้ท่านบริสุทธิ์ไม่งั้น ท่านจะเสวยสุขด้วยนามกายไม่ได้กายจึงเบาจิตจึงเบา เห็นไหมครับวจีทางการก็จะเปลี่ยนไปด้วย แม้เคยพูดเร็วๆเคยพูดไม่มีเหตุผล เคยอารมณ์วินวีนเวียงเวียง เห็นไหมเมื่อเขามีการพัฒนาปรับปรุง ทำให้สภาวะจากการสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียวกลายเป็นจิตตั้งอยู่พอจิตตั้งอยู่ก็กลายเป็นจิตตั้งมั่นก็จะบรรลุธรรมได้ พอหลุดจากสภาวะนั้นเขาก็เริ่มใหม่ เขาจะเริ่มใหม่อยู่อย่างนี้ ท่านก็ต้องเดินจนถึงองค์วิมุตติ เขาคิดถึงดับโดยไม่มีเหลือถาวร นั่นคือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง นะครับเขาก็จะดับทั้งหมดแล้วก็นิวรณ์ห้าเขาก็จะหลับ แต่หลับในเฉพาะองค์นี้พอไปขึ้นธรรมใหม่ในสาอุปาทิเสสนิพพานธาตุอนุปาทิเสสนิพพานเขาก็มาอีกเพราะเขาอยู่กับขันธ์ห้า แต่ถามว่าทุกวันนี้เขาไม่ได้อยู่กับขันธ์ห้าก็อยู่ด้วยกันแต่เขาทำหน้าที่เบิ้ลสอง จึงมีกำลังสูงไง นะนิวรณ์ห้าของ สภาวะที่เป็นกรรมเก่า ใช่ไหมครับกับนิวรณ์ห้าของขันธ์ห้า จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณเป็นของกรรมเก่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณที่มีของขันธ์ห้าเขาก็มีของเขาอยู่ ใช่ไหมถ้าว่าตอนนี้ท่านรบศึกสองด้าน ทุกท่านจะรบศึกสองด้านหมดเพราะนั้นถึงต้องฟันฝ่าไปให้ได้ แต่เมื่อจัดการไว้ได้สำเร็จก็จะเหลือสบายๆแล้วเหลือแค่ขันธ์ห้าก็ไม่ยากนะ ครับมันจะเป็นเรื่องง่ายแหละ <coughs> ยากก็ตรงนี้แหละ เนี่ยตรงที่ยังเป็นสภาวะจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่ยังควบคุมกายเก่าซึ่งเป็นกรรมเก่าอยู่ พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ก็ ช่วงหลังๆนี้ค่ะ คือ ผู้ที่เข้ามาเดินมรรคใหม่จะเดินง่ายขึ้นหรือยากขึ้นหรือยังไงเจ้า
ง่ายขึ้นเลย ก็หงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดแล้วไง ใช่ไหม
แต่ก็แลกมาด้วยอินทรีย์ที่อ่อนลงหรือยังไงเจ้าค่ะเพราะว่า
อ้าวไม่ใช่หมายความว่าพอเขาเดินง่ายขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นความที่เขาจะเข้าใจเนี่ยเขาก็จะเข้าใจด้วยสภาวะจริงๆตามอริยสัจจริงๆถ้ายังไม่ได้ตามอริยสัจเขาก็บรรลุธรรมไม่ได้เขาก็ไปต่อไม่ได้ เหมือนกับท่านอะไรนะ นฤมล ใช่ไหมขึ้นมาสู่ฌานที่สองก็ไม่รู้เรื่องไม่ก็จะเสื่อมลงไปเริ่มต้นใหม่ตอนนี้ เริ่มต้นฌานที่หนึ่งใหม่ ท่านเสื่อม นะครับเพราะจับต้นชนปลายไม่ถูกไม่รู้เรื่องของเรา นะครับก็ต้องไปเริ่มกันใหม่ ก็ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นสามารถเกิดได้ ถ้าไม่ยอมเข้าใจ แต่ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่เกิดแล้วล่ะ เหมือนท่านกำลังเดินแล้วเดินเข้ามาถูกทางถูกทางถูกทางเพราะฉะนั้นความละเอียดจะเพิ่มขึ้นความละเอียดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับช่วงแรกก็อาจจะได้สัก 50% ได้มาเพิ่มมา60 70 80ก็ไปต่อได้เขาก็จะค่อยๆละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น เพราะนั้นเราถึงบอกว่า ก่อนที่ท่านจะออกจากสมาธิเมื่อแผ่เมตตาเสร็จแล้ว นั่งสมาธิเสร็จแผ่เมตตาก็ให้นำ โทรศัพท์มาบันทึก เสียงของท่าน ที่ท่านได้นั่งสมาธิพูดเข้ามาในโทรศัพท์ นะครับ โดยการกำหนดสมาธิให้เรียบร้อย เมื่อออกมาก็กำหนดสมาธิเรียบร้อยแล้วเขียนไว้ วันที่หนึ่งได้แค่นี้วันที่สองสามสี่ห้าเดี๋ยวธรรมก็จะเชื่อมต่อเองเขาจะทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ มาอธิบายธรรมเมื่อครูบาอาจารย์สอบอารมณ์ นะครับธรรมนี้ก็จะอยู่กับท่านแล้วก็คือของท่าน นะครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
เพราะนั้นก็ปฏิบัติตามนะปฏิบัติตามก็จะดีขึ้น นะครับจะดีขึ้นของท่านเป็นต้นแบบแต่ว่าตอนนี้ต้นแบบได้ถูกอัปเดตเพิ่มขึ้นมาอีก ก็คือมีความ รู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะนั้นทุกท่านก็จะ อัพกลับขึ้นมาใหม่ นะครับเพราะว่าเป็นต้นแบบในการที่เข้าไปสู่ระบบ หงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด ใช่ไหมบอกทางให้ท่านหลงทาง ส่องมาที่มืดในที่มืดเพื่อให้เกิดดวงตาเห็นธรรม นะครับจะได้เกิดจากสุญญาวิชาปัญญาแสงสว่างโดยท่านเป็นผู้นำมา พร้อมๆกับการได้รับธรรมของเราไปเพราะฉะนั้นผู้ที่เดินมาทีหลังก็จึงง่ายขึ้น ใช่ไหมก็จึงง่ายขึ้น จะเดินไม่ยากเลยเพราะว่ามีท่านบุญธิดานำมาแล้ว แต่ใครที่สเปะสปะไม่ถูกต้องก็ต้องกลับเข้ามาใหม่หมด แล้วก็มาทราบชัดรู้ชัด ตามความเป็นจริงนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมอะไรอีกไหมว่ามา
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
อะไรที่ทำถูกแล้วก็ทำให้เข้มแข็งขึ้น นะสร้างการรับรู้สร้างการเรียนรู้ให้ถูกต้องแล้วก็ไปต่อ นะอย่าไปลังเลสงสัยเพราะนั้นองค์ลังเลสงสัยจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปเชื่อเขา อะไรผุดขึ้นมาดับให้หมดอะไรผุดขึ้นมาดับให้หมดนั่นคือสิ่งที่ถูก เมื่อท่านดับให้หมดท่านก็จะได้ความเป็นพระอริยะ ถ้าท่านไม่ดับท่านก็จะขาภพ ใช่ไหมครับมีอยู่แล้วตามความเป็นจริงเพราะนั้นเมื่อมีสภาวะอยู่ก็ต้องรีบดับรีบทำนะครับเสียเวลาไม่นาน นะครับ เชิญเลยครับสาธุอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ